สวัสดีวันอาทิตย์ครับ อยู่กับเนตต้าน้อย จ้า หนาวไหมลูก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า Good morning จ้า เมื่อคืนนอนคุยกันทั้งคืนเลย ยันตี 3ตี 4เลย พ่อยังไม่ได้นอนเลย ตอนนี้กินนมเรียบร้อยกำลัง ออกกำลังกายดูสิวันนี้ใส่กางเกงอะไรเนาะอ๋อชุดเดียวกันเลยเข้าชุดเข้าชุด นี่ขาน้อยๆนี่เห็นไหมเนี่ย นี่ เก็บภาพไว้ให้เนตต้าดูขาน้อยๆนี่ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม เอา โอ้โห จะจามแหละ ครับ ครับผม ไว้เจอกันใหม่นะคะ วันอาทิตย์วันนี้ขอให้โชคดีตลอดวันแล้วก็มีความสุขกับการพักผ่อน มีความสุขกับการทำงาน ทุกสาขาอาชีพเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า จ้า จ้า แล้วเจอกันใหม่ช่วงต่อไป วันนี้เจอกันหลายช่วงแน่นอนเลย จ้า